รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเปิดประตูชุมชนกันที่ไชน่าทาวน์หรือเรียกอีกชื่อว่าเยาวราชนั่นเอง ซึ่งที่นี่นะคะเป็นแหล่งค้าขายของชาวจีนค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในโลกเลย ซึ่งที่นี่นะคะก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งพร้อมๆกับการถูกสถาปนาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับปูชนียบุคคลของเยาวราชค่ะ ที่เขาจะบอกเราเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยจนถึงปัจจุบันมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ตามเราไปนะครับ ท่านที่นั่งอยู่ใกล้ๆผมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนเก่าแก่เป็นผู้อาวุโสที่มีความรู้ความเป็นมาเป็นไปของชุมชนย่านนี้ มากมายทีเดียวก็ได้รับความกรุณาจากท่านนะครับสวัสดีครับอาจารย์เจริญครับ ท่านทราบไหมครับว่าร้านกาแฟร้านนี้คือร้านดั้งเดิมร้านเก่าแก่นะครับของชาวจีน ชื่อนึงก็คือร้านเยแซส่วนใหญ่คนไทยจะรู้จักพอสมควรแต่ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับเจกร้านนี้
เอ็กเต็งปูกี่
ในเมื่อพาหลานมาหนูไม้มาก็อยากให้หนูไม้อยากรู้อะไรนะถาม นะครับเจกเจริญได้เลยนะครับหวัดดีเจกยัง
สวัสดีแล้วค่
สวัสดีครับ
ถามได้เลย
ะ อย่างแรกเลยค่ะตั้งแต่เข้ามาเนี่ยอยากรู้ว่าประวัติความเป็นมาของเยาวราชเริ่มต้นจากอะไรบ้าง
เริ่มต้นเหรอ
ค่ะ
เริ่มต้นก็ต้องตั้งแต่สมัยสร้างกรุง
ค่ะ
ว่าคนจีนเนี่ย อยู่แถวบริเวณวัดพระแก้ว
ค่ะ
ในเมื่อรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยอยากจะสร้างเมืองหลวงหรือว่าวังหลวงอยู่เนี่ยก็เลยโปรดคนจีนให้มาอยู่นะมาอยู่ตั้งแต่สำเพ็งถึงสามปลื้ม
ค่ะ อืม
แบบนี้คือเป็นนอกเมือง
ค่ะ
โดยขุดคลองเรียกว่าคลองโอ่งอ่างนะ
อ๋อ
แล้วก็มีสะพานอันหนึ่ง สะพานนี้ต้องชักเข้าชักออก
ค่ะ
เพราะอะไร ไม่ต้องการให้คนไทย มาเล่น หวยโป
หวยโป
เล่นการพนันแหละ
อ่า เป็นการเรียกว่าการพนัน
นะ แล้วก็เที่ยวต้อง
เห็นว่าเป็นเชื้อสายจีนแล้วอย่างนี้มีทั้งหมดกี่เชื้อสายจีนที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
มีห้าเชื้อสาย
ห้าเชื้อสาย
ห้าภาษาแต้จิ๋วกวางตุ้งไหหลำจีนแคะฮกเกี้ยน
ห้าภาษา โอ้
เนี่ยมาอยู่
ก็คือทั้งห้าชุมชนเอ่อห้าภาษานี้มาอยู่ด้วยกันหมดเลย
แต่นะ
แต่
แต่ แต้จิ๋วมาช้าคนแต้จิ๋วส่วนใหญ่ยึดคลอง
ค่ะ
ยึดคลองถนนเยาวราช
ค่ะ
ร้านของเยาวราชนี่ส่วนใหญ่จะเป็นของแต้จิ๋วเยอะกว่า
อืม
และที่ช้าที่สุดก็คือพวกไหหลำ
ค่ะ
ไหหลำพวกนี้ก็ตามฝรั่งมา
ค่ะ
ดังนั้นคนไหหลำส่วนใหญ่จะมีอาชีพขายไก่
ค่ะ
เป็นช่างไม้จีนที่มา ก่อนนะมาก่อนเพื่อนเลยนะคือพวกฮกเกี้ยน
ค่ะ
พวกฮกเกี้ยนนี่มีอาชีพในการสร้างไม้สร้างเรือนสร้างบ้าน
อืม
เมื่อเราสร้างกรุง
ค่ะ
อย่างหนึ่งละคือสร้างวังคือสร้างวัดสร้างศาลเจ้า
อืม
ต้องอาศัยพวกฮกเกี้ยนนี่
ค่ะ
พวกฮกเกี้ยนถึงมาอยู่เยอะ
ค่ะ ที่นี่มีศาลเจ้าทั้งหมดรวมแล้วประมาณกี่ที่
ศาลเจ้าเยาวราชนี่พื้นที่ทั้งหมดในถ้าเอากรุงเทพมาวัดนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่มีศาลเจ้าเยอะถึงยี่สิบแปดแห่ง ผมว่าไชน่าทาวน์ในประเทศไทยเนี่ยเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในในโลก มันมีอาณาบริเวณ กิโลกว่าๆ หนึ่งจุดสี่ กิโล ซึ่งเป็นไชน่าทาวน์แล้วของกินแถวนี้รู้สึกว่าคนจีนเนี่ยขาย เอ่อเรื่องการกินเนี่ยเขาเป็นที่หนึ่งของเขาละแต่การกินของคนจีนเนี่ย มันมีประวัติยาวนานมากกว่า สองพัน กว่าปีแล้ว และทำให้พวกฝรั่งต่างชาติหรืออะไรแต่มากินเลยนิยมมากินที่นี่นะ สตรีทฟู้ดในเยาวราชนี่ผมว่าถนนเยาวราชมีร้านอาหารประมาณสี่ร้อยกว่าร้านนะ ถ้าคุณมาชิมครั้งเดียวกินไม่ กินไม่รู้ไม่ทั่วไม่รู้หรอกนะ ต้องมากินบ่อยๆ และอย่างที่ผมเล่าไว้ว่าผมเคยทำหนังสือเล่มหนึ่งคือเสน่ห์เมืองจิ๋วทำเลมังกรทองเนี่ย คุณจะมากินอาหารเยาวราชหนึ่ง อย่ามากินในเวลาหิว เพราะคุณ หิวเนี่ยอร่อยหมดทุกอย่าง สอง มากินเนี่ย กินแล้วหิวน้ำเปล่า ถ้าหิวน้ำแสดงว่าไอ้ร้านอัดชูรสเยอะฝีมือไม่มีหรอกอัดชูรสเยอะถ้าสามกินแล้วยังอร่อยร้านนั้นใช้ได้ มันหลากหลายนะถ้าถามว่าอาหารแท้ๆเนี่ย คุณต้องไปกินตามภัตตาคารแล้ว นะ ถึงจะได้อาหารจีนแท้ๆนะนอกนั้นได้หลากหลาย เยาวราชไม่เคยหลับ คุณ <coughs> ตื่นขึ้นมากี่โมงก็มีเวลามีของกินอยู่ตอนนั้น ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่มีอาหารให้คุณกิน คนจีนก็มีคำกล่าวอยู่คำหนึ่งว่า กินเรื่องใหญ่ ตายเรื่องกลางตารางเรื่องเล็ก ดังนั้นเวลาเจอกันครั้งแรกเนี่ย คนจีนมักจะถามว่าเจี๊ยบวยเจี๊ยบวยใช่ไหมกินหรือยังกินหรือยังก็ถือว่าเอ่อเรื่องการกินนี่เป็นเรื่องใหญ่ของเขา ก็เคี้ยวกะกุยไหลก็เสียมล้อเคี้ยวไหลติ๊กถอตรงโกโกย และละเจียเจียปึงเจียแต่เตี้ยมเจียกิ่วเล่า นะโยลัก อูจอย
ชาวไทยเชื้อสายจีน ได้สร้างความเจริญการพัฒนาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนวันนี้ที่นี่เป็นหมายหมุดหนึ่งของผู้คนทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวต่างๆที่จะไว้สำหรับผูกโยงกับรุ่นของน้องไม้ ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน
ไหนๆก่อนอื่นเลยเรามาที่นี่แล้ว มาซุ้มตรงนี้แล้ว เราต้องไปถ่ายรูปกันก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปท่องวัดที่อยู่ในเยาวราชกัน
ครับเดี๋ยวตามเราไปครับ
ประวัติซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ หรือซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนโอเดียน สร้างขึ้นในวโรกาสที่ในหลวงในรัชกาลที่ เก้า ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หก รอบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ชาวไทยเชื้อสายจีน บริษัท ห้างร้าน ประชาชน และหน่วยงานราชการ จึงได้ร่วมใจกันจัดสร้างซุ้มประตูวัฒนธรรมไทยจีน หรือซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ขึ้น เพื่อถวายเป็นราชสดุดีแด่พระองค์ และเป็นสัญลักษณ์ของไชน่าทาวน์ค่ะ คุณอาคะไมค์ทราบมาว่าชุมชนชาวเยาวราชเนี่ยแทบจะเป็นดินแดนที่ไม่ค่อยหลับไหลกันเลย เพราะว่าเขาจะทำมาค้าขายตั้งแต่เช้าตรู่อีกวันจนถึงเช้าตรู่อีกวันอันนี้จริงปะคะ
ใช่ อันนี้คือนี่แหละหนู อันนี้คือเสน่ห์ของที่นี่ กิจกรรมก็มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะ
จนถึงวันนี้ เช้ามีการจับจ่ายซื้อของต่างๆ เราจะเห็นว่าอาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่ในโลกนี้ เป็นของกินของใช้ในบ้านเนี่ยนะครับ มีที่นี่ ซึ่งวันนี้ เดี๋ยวอาจะพาหนูไปนะวันนี้ อาจจะทานไม่หมดทุกอย่างนะ แต่พยายามพยายามจะไปพาไปร้านอาหารที่อายุเกิน ห้าสิบ ปี
โอ้
เดี๋ยวตามเราไปครับ จุดเริ่มต้นของถนนเยาวราชประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
จากจุดนี้อะคะเราจะเดินไป
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
เราจะไปไหว้ศาลเจ้านะซึ่งเป็นเรื่องปกติของวิถีเอเชียชุมชนอยู่ที่ไหนจะนำนำมาด้วยความเชื่อความศรัทธาสังคมไทยก็จะมีวัดคนจีนก็จะมีศาลเจ้า จะพาหนูไปไหว้ศาลเจ้านะเดี๋ยวไปด้วยกันนี่คือศาลเจ้าเทียนฟ้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เพื่อเป็นสิริมงคลนะน้องหมาย
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นหนึ่งในศาลเจ้านะ
นี่มาอ่านประวัติคร่าวๆนะคะว่าที่เนี่ยมีอายุยาวนานถึงสามร้อยปีเลย
อืม อ่าเห็นไหมก็คือ
มาทั้งทีเดี๋ยวเราต้องเข้าไปไหว้ข้างในกันดีกว่าคุณอาคะไหนๆมาที่นี่ทั้งทีมไมค์ขออนุญาตไปเสี่ยงเซียมซีนิดนึงนะคะขอ
เอาเลยเชิญเลยเชิญเลยดีแล้ว
เรียบร้อยค่ะได้เลขสี่สิบ
สี่สิบ
อ่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูความหมายกันว่าเป็นอย่างไร
เดี๋ยวไปดูสิผล สี่สิบ
เลขที่สี่สิบต้องกันเหมือนจันฉายเปรียบเหมือนพฤกษ์สีคราวที่ตายแล้วกลับกลายได้เป็นเหมือนเช่นเดิมอืม
เจริญทรัพย์เจริญสุขทุกเวลาก็อย่าลืมอาด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ
โอเควันนี้เราเริ่มต้นด้วยความสุขด้วยความอิ่มเอมแล้ว
ค่ะ
ต่อจากนี้เราไปดูวิถีชีวิตในเวลากลางวัน
ค่ะ
เมื่อกี้แค่เดินผ่านจากศาลเจ้านะจะเห็นมีร้านต่างๆเยอะแยะแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นของถนนเยาวราชนะท่านผู้ชมครับ
อุ้ยคุณอาขาหลังจากที่เราเดินมาเหนื่อยแล้วรู้สึกท้องร้องมากเลยค่ะอยากมีของหวานเติมท้องมากเลย
ก็นี่ก็บ่ายกว่าแล้วนะกว่าจะถึงเย็นนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเราแวะทานนะโอเคเราเคยเห็นบะหมี่กินบะหมี่น้ำนะนี่อาก็เพิ่งเพิ่งเห็นนะชื่อร้านอาอีหวานเย็นนี่อาอีหมดเลยนะครับเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมขออ่าเย็นนะชนิดเย็นที่ว่าที่นี่ที่เด็ดของอะไรหนูเอาอะไรหนูอะไร
หนูเอาเชงทึงหมี่หวานนมสดค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้าอยู่ที่เนี่ย
เหรอ
หกปี
อ๋อ
แต่เราเราเดิมเดิมเราอยู่ที่ตลาดน้อยอันนั้น
อยู่ตลาดน้อย
ตลาด
สี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋
อ๋อ
เกือบเกือบ
ย้ายมา
อ
ห้าสิบปีแล้ว
อยู่ที่นี่
อ๋อ
อันนั้นคือขายเฉพาะเทศกาล
เหรอ
อ๋อค่ะ
เทศกาลกินเจ
อ๋อ แล้วบะหมี่ทำเองเหรอครับ
สั่งทำเลย
อ๋อ
บะหมี่นี่ไม่มีไข่นะคะเป็นเส้นเจ
นี่ เราไม่รู้นะบะหมี่เรากินแต่บะหมี่น้ำบะหมี่แห้งเอาก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
มันมีน้ำใช่ค่ะเป็นของคาว
นี่
พวกนี้เขามีใส่ไข่ของเราเป็นเจไม่ใส่ไข่ขายเจทั้ง
เหรอ
อ๋อ
อ๋
ปีเลย
อ๋อเป็นเส้นพิเศษไม่ใส่ไข่ด้วย
อ
จีนโบราณนะวันเกิดเนี่ย
ขนมมงคล
ปีหนึ่งอ่ะจะได้กินบะหมี่หวาน
เหรอ
อ๋อ
แล้วนี่ตลาดน้อยยังขายไหม
ขายเฉพาะเทศกาลเจเท่านั้นอันนั้นนะขายปีหนึ่งแค่สิบวันเอง
อืมโห
แล้ว
อ๋อ
เป็นกำหนด
ลูกค้าเขาลูกค้าเขาบอกบอกว่าแหมคิดถึงจังเลยนะกว่าจะได้ทานมือปีหนึ่งเจอกันแค่ครั้งเดียว
อ๋อแต่ว่ามาที่นี่มีทานตลอดทั้งปี
แต่นี่คือมาเปิดที่นี่แทนก็บอกโอเค
อืม
อืม
อืมคุณอาคะร้านนี้คนเยอะมาก
เป็นปกติคือร้านเก่าแก่ซึ่งอยู่ในร้านเลยนะ
ๆค่ะ
นี่กว่าหกสิบปีแล้วคนแน่นเลยไหมหนู นี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราอยากจะนำเสนอเป็น ยุทธศาสตร์ของรัฐบาลปัจจุบันนะครับส่งเสริมในลักษณะของเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
โดยกำหนดไว้ ห้า เอฟ Food Festival Fighting Film Fashion ห้า เอฟ ครับซึ่งวันนี้เน้น
ฟูด เป็นหลักค่ะ
โดยรอบจะเห็นนะมันเป็นชุมชนเก่าแก่แล้วก็จะมีตลาดเก่า
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวจะอาจจะพาน้องมายไปดูนะ คือตลาดเก่าเนี่ยเป็นตลาดเก่าแก่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่ของอาเวลาซื้อของเวลาทำตรุษจีนทำศาสตร์จีนถ้าของของเส้นไหว้อาหารต่างๆเนี่ย มาหาที่นี่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าสมุนไพรจีนนะ
ค่ะ
เขาจะมีที่นี่บอกแล้วว่ามีเยอะมากแล้วมีความหลากหลายมากแล้วส่วนใหญ่ร้านพวกนี้เนี่ยเปิดมานานมากรู้ไหม
ค่ะ จะบอกว่ามีหลายอย่างที่ไม่เคยเห็นเลย
อ่า ใช่หรือแม้แต่หนูสังเกตไงของสดก็มีเห็นไหม
ค่ะ
นอกจากจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมวิถีชีวิต นะครับแล้วก็ความเป็นอยู่ของชุมชนย่านนี้และวันนี้เราจะตบท้ายด้วยสิ่งสำคัญครับวันนี้เป็นที่รู้รับรู้รับทราบของคนทั่วโลกคืออาหารครับสตรีทฟู้ดซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกมีอาหารระดับมิชลิน ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
คุณอาขาและแล้วช่วงเวลาที่ไม่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ อย่างที่เห็นข้างหลังเลยนี่สองข้างทางค่ะเต็มไปด้วยสตรีทฟู้ดแล้วก็นักท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้จุดมุ่งหมายของเราแน่นอนค่ะว่าเรามาเพื่อกิน
และวันนี้ที่นี่เป็นหมายหมุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกต้องมา นั่นคือ มาชิม ฟู้ดสตรีทที่นี่ และวันนี้
ไมค์พร้อมแล้วค่ะที่เตรียมทองมาตั้งแต่เช้า
เตรียมท้องมาเรียบร้อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงน่าสนุกสนานนี่ขนาดเพิ่งเปิดประเทศนะครับดูดิครับรถแออัดเต็มไปหมดเลยผมไม่แน่ใจว่าจะได้นั่งทานไหมแต่มีอะไรก็ทานนะโอเคตามเราไปครับท่านผู้ชม
เพราะเหตุใดย่านเยาวราชโดยเฉพาะบนถนนแห่งอาหารแบบสตรีทฟู้ดที่มีความยาวตลอดเส้นทางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เมตร หรือ หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง ถึงได้มีชื่อเสียงระดับโลก บางร้านได้รับคัดเลือกให้เชิญชวนมาชิมจากมิชลินไกด์ และนอกจากนี้นะคะ สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น จัดอันดับให้กรุงเทพมหานครเป็นสวรรค์แห่งอาหารริมทางหรือ World Street Food อันดับหนึ่งของโลกถึง สอง ปีซ้อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ จากกระแสตรงนี้นะคะ ทำให้กรุงเทพมหานครริเริ่มปรับปรุงย่านอาหารริมทาง โดยนำร่องในพื้นที่ สอง แห่งได้แก่ ถนนเยาวราชและถนนข้าวสาร เปิดจำหน่ายทั้งกลางวันและกลางคืน นับเป็นการนำวัฒนธรรมอาหารฟู้ด ซึ่งเป็นหนึ่งยุทธศาสตร์ ห้า เอฟ มาส่งเสริมพัฒนาได้อย่างสอดคล้องค่ะ ล่าสุดเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้ นิตยสาร Time Out นิตยสารจากประเทศอังกฤษ ปัจจุบันมีเว็บไซต์กว่า หนึ่งร้อย เมืองทั่วโลก และมีผู้เข้าชมคอนเทนต์ออนไลน์มากกว่า ยี่สิบสองจุดหก ล้านคนต่อเดือน ได้ทำการจัดอันดับ สามสิบสาม ถนนที่เจ๋งที่สุดในโลกค่ะ โดยได้มีการสัมภาษณ์ผู้คนทั่วโลกกว่า สองหมื่น คน และมีผู้เชี่ยวชาญในการจัดอันดับถนนสายชั้นนำของโลก ทั้งทางด้านอาหาร ความสนุกสนาน วัฒนธรรม และชุมชน ผู้ร่วมโหวตเลือกให้ถนนเยาวราชของเมืองไทย เป็นอันดับที่ แปด ถนนสุดเจ๋งของโลกค่ะ จากการเป็นถนนสายหลักสายหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงเทพ มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานด้วยค่ะ
แน่นอนครับวันนี้นักท่องเที่ยวทั่วโลกหนึ่งในหมายหมุดที่จะต้องมาคือที่นี่ครับความอร่อยความหลากหลายความเป็นมิตร
อืม
ราคาไม่แพงแต่ของดีของถูกอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ฮะเดี๋ยวตามเราไปครับ ท่านผู้ชมผมรอคิวไม่ไหวคิวเป็นกิโลตั้งแต่บ่ายแล้วนี่ ผมให้น้องเขาทานดูนะ อิจฉาเลยนะดูดิอร่อยไหมเนี่ยโอ้โห
อร่อยไหมคะอร่อยอร่อย
สองคนนี่ทานเป็นชามงี้เหรอ
ใช่ค่ะ เราก็ได้แต่มองตาปิบๆนะคะ
แต่มองตาปิบๆบาปนะเนี่ย ไม่ทานไม่ได้ลูกเอาเลยเอาเลย
ได้ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ทานหน่อยทานนี่โชว์ท่านผู้ชมหน่อยโชว์ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอร่อยๆนั่งกัน
อยากทานอะไร
ตอนนี้ทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าที่นี่ต้องอร่อยทุกอย่างแน่นอน
เดี๋ยวตามเราไปต่อนะครับ
ไปค่ะ
ตกลงได้นั่งแล้วนะหนูไม้
ใช่ค่ะ แล้วแล้วเรา
หิวป่ะหิวนะ
หิวมาก แล้วเราก็เจอร้านที่
อ่า
เอ่อมีที่ให้เรานั่ง
ใช่แล้วก็ ข้าวต้มร้านนี้มีคนบอกว่าอร่อยมาก
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุด สิ่งที่เห็นคือความสด
อืม
นะ ท่านผู้ชมครับอาหารรสชาติอาจจะ ใครชอบแบบไหนนะแต่สิ่งสำคัญคือคุณภาพของวัตถุดิบเป็นเรื่องสำคัญมากและนี่คือเสน่ห์ของเยาวราชนะส่วนใหญ่อาหารที่อยู่ที่นี่เนี่ยจะต้องคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อืม
แต่รสชาติใครชอบไม่ชอบแบบไหนเนี่ยเป็นเรื่องของลิ้นแต่ละท่าน
ใช่ค่ะ อืม อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคน
อ่าใช่แต่คุณภาพหนูสั่งอะไรแต่ก็ต้มอะไร
ข้าวต้มปลากระพงค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นร้านข้าวต้มปลากระพง
ข้าวต้ม
ซึ่งอยากจะบอกว่าที่นี่เป็นเจ้าเดียว ที่ตั้งอยู่ใน เยาวราช แล้วก็ไม่มีไม่มีแฟรนไชส์ที่อื่น
มันมีมี อ่าไม่มีแฟรนไชส์
อืม
ก็ปลารวมมิตรอ่ะปลากุ้งหอยปลาหมึก ถ้าปลาอย่างเดียวก็หนึ่งร้อยรวมมิตรก็ร้อยห้าสิบสามโมงครึ่งสี่ทุ่มกว่า
เราได้พาท่านผู้ชมไปเห็นถึงความหลากหลายไปเห็นถึงชีวิตชีวาไปเห็นถึงสิ่งที่มีคุณค่าและวันนี้มีมูลค่ามหาศาลจนเป็นที่ประจักษ์ ไปทั่วโลกว่าที่นี่คือดินแดนแห่งสตรีทฟู้ดที่มีความสำคัญเป็นหมายหมุดหนึ่งของนักท่องเที่ยว
อ่าขายขายดีเยอะขายดีมากขึ้นเลยค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะขึ้นค่ะ
ก่อนโควิดก็เงียบมาก อาจจะเงียบทุกร้านเลยก็ได้จ้ะแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะ เริ่มขายดีเริ่มเหมือนเดิมค่ะ เกือบจะหมื่นเกือบจะเหมือนเดิมแล้วอีกนิดนึง <laughs> รายได้ขึ้นอยู่กับช่วงพี่ช่วงนี้มันเทศกาลก็เลยได้หน่อย ไม่ถึงหลักหมื่นค่ะ
เจ๊สอนกระทะร้อนค่ะ ขายมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ
รายได้ก่อนที่โควิดจะเข้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
ที่นี่ไม่ตกนะคะ ที่ร้านหนูไม่ตกเลยค่ะ ก็ได้ค่าใช้จ่ายเยอะอ่ะ บอกตัวเลขไม่ได้ <laughs> แต่เดี๋ยวมาดูเวลาขายดีๆแล้วจะรู้เอง
มีโอกาสมาครับและสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและกำลังจะพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ก่อนจากกันสัปดาห์นี้ค่ะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับร้านค้า ได้โปรโมทสินค้าค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ ได้มีโอกาสอุดหนุนสินค้ากับชาวบ้านค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวร้านเจ๊มารีค่ะ อยู่ตรงเยาวราชตลาดเก่า ขายมากว่า สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ กี่โมงถ้าวันวันอังคารวันพุธจะขายตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม แต่ถ้าวันอาทิตย์ต้องรอเขาปิดร้านจะขายตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น ถ้าจะกินอร่อยต้องกินบะหมี่เกี๊ยวเจ๊มารีค่ะ ตลาดเก่าค่ะ
เออเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นค่ะถึงห้าทุ่มอะค่ะ ความพิเศษของร้านนี้เป็นกระเพาะปลาแบบโบราณนะคะ ไม่มีเส้นหมี่อะค่ะ เราเน้นขายตัวกระเพาะปลาเลยค่ะ แล้วก็คนที่ทำกระเพาะปลานี้ก็อายุตอนนี้เกือบจะเจ็ดสิบกว่าแล้วอะค่ะ ขายตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะหยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ อยู่ตรงตลาดเก่าเยาวราชซอยสิบเอ็ดนะคะก็ก็คือหน้าห้างบิ๊กซีอะค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้า ร้านหมูสะเต๊ะน้องมาวินนะคะ อยู่หน้าซอยตลาดเก่าเยาวราชค่ะ เลยมานิดนึงอยู่ริมถนนเลยจ้ะ ประมาณห้าโมงเย็นค่ะ ปิดเที่ยงคืนค่ะ ลองมาแวะชิมกันได้นะคะ ชื่อร้านหมูสะเต๊ะน้องมาวินค่ะ เลยเยาวราชซอยสิบเอ็ดมานิดนึงค่ะ
ขายซีฟู้ดครับ ตามสั่งครับ ขอขายมานานตรงนี้สี่สิบกว่าปีแล้วครับทำเองหมดเลยครับ คิดเองทำเองครับ ก็หนึ่งก็คือมันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสตรีทฟู้ดของเยาวราช แล้วก็เรื่องอาหาร อาหารคือมีหลากหลายมากที่นี่มีทุกอย่างทุกชนิดที่เลือกสรรมา แล้วก็สดๆใหม่ๆกับท้องทะเล ก็ดึงดูดผู้คนได้ได้ดีระดับหนึ่งครับ ครับก็ขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทุกชาติทุกภาษาเลยครับมาทานที่ร้านครับ
ค่ะป้าจี๊ดติ่มซำนะคะ อยู่ท้ายซอยเยาวราชนะคะ เยาวราชสิบเอ็ดค่ะ ขายมาเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ ติ่มซำมีทั้งกุ้งปูหมูไข่เค็มค่ะ ในซอยนี้นะคะตั้งแต่ หกโมงเย็นค่ะ จนถึงห้าทุ่มนะคะ ทุกคนทุกคนคะมาทานในซอยเยาวราชนะคะป้าจี๊ดติ่มซำค่ะ มีหลากหลายนะคะ
ขอขอบคุณนะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ที่ทำให้เราได้มีโอกาสมานำเสนอในนโยบายยุทธศาสตร์หลักของชาติใน ห้า เอฟ คือฟู้ดและวันนี้สตรีทฟู้ดเยาวราชแห่งนี้คือสิ่งสำคัญสิ่งที่มีคุณค่าและมูลค่า
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เยาวราช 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 เยาวราช
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม